ฮัลโหล
มันก็เป็นเหมือน
สวัสดีนะคะทุกคน
ร่างนั้นครับพยายามจะเข้ามา
วันนี้นะคะเราจะมาสอนเข้าเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียกันนะคะ
ในบ้านเพื่อจะเดินหาเราเราก็ตกใจครับ
มีคนขอเรามานั่นเอง
ความหวั่นในความหวั่นเราคือเราหันหลัง
ก่อนอื่นนะคะ ให้ทุกคนกดไปตรงที่ตั้งค่าค่ะ
แล้วเราก็ขยับจะวิ่งหนีออกไป
อืม
พอเราหันหลังมาปุ๊บเรามาเจออีกคนนึงครับที่อยู่หลังเรา
แล้วทุกคนเห็นคำว่าภาษาไหมคะแค่นี้ตรงนี้อ่ะฮะ แล้วให้ทุกคนนะคะกดเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะคะ
แล้วก็มาพยายามจะเอามือมาแตะที่ไหล่เราแล้วก็มีเสียงพร้อมกับมือที่มันจะมาหาเราครับ
แล้วให้ทุกคนเลือกไปที่คำว่า อินโดนีเซีย
พูดว่า มึงอยู่เกินมาหลายวันแล้วมึงต้องกลับไปกับกู
แล้วทุกคนก็กดตกลงไปเลยโอเคนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้ทุกคนปิดเกมไปค่ะ
สิ่งนี้มันทำให้ยิ่งตกใจมากพอมันยิ่งตกใจมากเราก็วิ่ง
โอเค เดี๋ยวขอปิดเกมก่อนนะ แล้วให้ทุกคนนะคะเข้าเกมใหม่อีกรอบนะคะ
ไม่เคยเจอเรื่องอะไรแบบนี้ เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
ก็จะเข้ามาเป็นอย่างนี้เนาะแล้วภาษาก็เปลี่ยน
ก็ไม่หลับครับไม่กล้าหลับ
ให้ทุกคนกด log out นะคะ
นั่งรอจนถึงเช้าครับ
แล้วให้ทุกคนเลือกไปที่ตรงนี้ค่ะอ่าฮะ
พอนั่งรอจนถึงเช้าเนี่ยเราก็โทรหาห้าสาวครับ
แล้วให้ทุกคนเข้าไปที่บัญชี Google นั่นเองนะคะ
ว่าเธอฉันเจอเรื่องแบบนี้ฉันฝันแบบนี้
แล้วก็ให้ทุกคนนะคะเอาบัญชี
พาไปทำบุญหน่อยสิ
ของ Google เนี่ยที่เราสมัครใหม่เท่านั้น
อืม
ซึ่งในขณะนั้นนะครับ
นะคะ ถึงจะเข้าเซิร์ฟอินโดนีเซียได้
วัดที่อยู่ในใกล้ๆมหาวิทยาลัยเราอ่ะเราพวกเราจะนับถือกันจะเป็นวัดสายธรรมยุทธ์นะครับสายป่าสายปฏิบัติ
ถ้าไม่เข้าใจก็ไปดูช่องอื่นได้นะคะ <laughs> เราดูช่องแล้วเถอะ แล้วก็ เราใช้เป็นบัญชีนี้นะคะ
พวกผมก็จะชอบไปทำบุญวัดนี้กัน
อืม
MW1999 นะคะ
เราก็จะไปนั่งอ่านหนังสือบ้างไปเดินเป็นขยมก็คือเด็กวัดนะฮะ
เดี๋ยวเราจะเบลอบัญชีอื่นไว้
ให้หลวงพ่อบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็พากันไปวัดนี้เลยครับ
เราเข้ามาเสร็จแล้วนะคะ
พอไปถึงก็เข้าไป
กดเข้าไปมันก็จะให้
สาว ห้าสาวกับผมก็เป็นหกใช่ไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนชื่ออะไรปกติ
อืม
ก็เข้าไปในวิหารซึ่งหลวงพ่อบิณฑบาตเสร็จพอดีกำลังจะนั่งฉันเช้า
เลยค่ะ แต่นี้ของเรา login ไว้แล้วนะคะเราเติมไว้แล้วเราอะไรไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็รีบเข้าไปนั่งกราบพระประธานเสร็จปุ๊บก็หันมากราบหลวงพ่อ
ก็ประมาณนี้ค่ะ
พอหันมากราบหลวงพ่อหลวงพ่อก็บอกหลวงพ่อก็ทักขึ้นมาด้วยความที่
ถ้าอยากกลับไทยก็ คนนี้กินส้มอยู่ <laughs> ก็ให้ทุกคนกดมาตรงนี้ค่ะ
ขยับแว่นนะครับทำท่า ชะโงกมาหาเราแล้วขยับแว่น
ก็กดคำว่าภาษาไทย แล้วให้ทุกคนรีเกมค่ะเข้าเกมออก
แล้วหลวงพ่อก็พูดว่า
ทีนี้ก็ให้ทุกคนกด log out นะคะ
ครับหลวงพ่อ
แล้วก็ login ด้วย Facebook อ่ะหรือว่า login บัญชีที่เข้ากับเซิร์ฟไทยมาแล้วนะคะ
หลวงพ่อก็บอกว่า หลวงพ่อจะบอกอะไรนะ
อืม
ก็เข้าไป
ครับมีอะไรครับหลวงพ่อ
ก็ปกติเลยค่ะ โอเค
หลวงพ่อขอได้ไหมขออะไรครับหลวงพ่อ บวชได้ไหม
โอ้
แล้วก็
ถึงต้องบวช
นี่นะคะ ก็เข้ามาแล้ว
ครับ
พระทัก
ผมก็บอกว่า
เนาะอยู่เซิร์ฟไทยแล้ว
เลยนะเออ
โอเคค่ะก็มีประมาณนี้นะคะถ้าใครไม่เข้าใจก็
ใช่ครับ บวชได้ไหมโทรไปหาพ่อกับแม่สิตอน
ต้องเข้าใจนะคะทุก
เออ
นี้เลยบวชได้ไหม
คนมันง่ายมาก
อุ้ย
ผมบอกโอ้ยหลวงพ่อเรื่องบวชมันใหญ่โตมากเลยนะครับเพราะว่า
ก็เดี๋ยวเราจะดีให้ฟังนะคะให้ทุกคนนะคะ
ด้วยความที่เราอยู่ภาคเหนือก็จริงแต่พ่อแม่เป็นคนภาคกลาง
กดไปที่ตั้งค่ากดไปที่คำว่าภาษา แล้วก็กดเข้าไปที่ว่าอินโดนีเซียตรงนี้
แน่นอนเวลาบวชงานภาคกลางก็จะใหญ่โต
อ่าฮะแล้วให้ทุกคนนะคะ
ถูก
รีเกมออกเข้าใหม่
เป็นเรื่องปกติ
อืมอืม
นะคะ ถ้าทุกคนยังไม่มีบัญชีของ
มันใหญ่โตนะครับหลวงพ่อบอก ผมอาจจะไม่พร้อมทั้งด้านการเงิน
ตัวเองที่ไม่เคยสมัครเซิร์ฟไทยเลย
ไม่พร้อมทั้งด้านสถานที่
ที่ไม่เคยสมัคร
เอานะโทรไปก่อนแล้วบอกเลยว่าถ้าพ่อแม่ไม่พร้อมด้านการเงินหรืออะไรเดี๋ยวหลวงพ่อเป็นเจ้าภาพให้เอง
เซิร์ฟอินโดนะคะ ต้องเอาบัญชี Google อันอื่นนะคะแต่ถ้าบัญชี
เออ
บวชเถอะ
เออ
อะไรที่ทุกคนแบบ
ผมก็โทรไปหาพ่อ
เอาสมัคร
พ่อก็บอกพ่อกับแม่ก็บอกว่าทำไมล่ะลูกเป็นอะไรก็เลยไปยืนเล่าเหตุการณ์เนี้ยให้พ่อกับแม่ฟังอยู่ข้างนอกวิหาร
login กับ เซิร์ฟไทยไปแล้วนะคะ ก็จะต้องใช้เป็นบัญชีอื่นแล้วต้องไปสมัครบัญชีอื่นมาใหม่เพื่อที่จะมา
อืม
login เข้าเซิร์ฟอินโดนีเซียหรือว่าเซิร์ฟ
พ่อกับแม่ก็บอกงั้นบวชก็บวชสิแต่บวชกับ
เออ
อะไรก็ได้นั่นเองนะคะทุกคน
หลวงพ่อก็ได้บวชทางเหนือนั่นแหละไม่เป็นไร
ก็มีประมาณนี้ค่ะแล้วทุกคนก็สมัครอะไรใส่ชื่ออะไรในเกมให้
แล้วบวชสายธรรมยุทธ์ก็จะแบบเรียบง่ายๆไม่มีอะไรมาก
เออ
เรียบร้อยเลยค่ะขอมีแค่บัญชีใหม่เท่านั้นเอง
อยู่วัดท่องคำขอบวชให้ได้เราก็เข้าพิธีบวชครับ
ก็มีประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าชอบก็อย่า
ก็ปรากฏว่า
กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะ
ก็กลับมาบอกหลวงพ่อว่าได้ครับ
ได้บ๊ายบาย
พ่อ